ทุกคนวันนี้ดูแบบเพิ่งแบบ ดูแตงคุณตาดี นี่ ที่ไปอุดหนุนคุณตา แตงคุณตาแดงมาก แล้วแดงทุกลูกเลยทุกคน เนี่ยอินซูมมาดูใกล้ๆ แดงทุกลูกเลยครับ ส่วนที่เหลือดิวเอาไปแจกกับคนงานที่อยู่วิลล่านะครับนะ เมื่อกี้แบบคนงานเลิกงานก็เอาไปแจกทั้งหมดเลยนะครับ สรุปว่าแตงคุณตาแดงจริง ๆนะครับ แล้วก็บอกไว้เลยนะครับ วันนี้ไปให้กำลังใจคุณตามีความสุขมากๆนะครับ วันนี้คุณตานั่งตากแดดเนาะคุณอิน
ใช่ครับ
แบบ คือดิวทำใจไม่ได้เลยดิวผ่านไปจนบอกว่า อินอินจอดจอดจอดไปอุดหนุนคุณตาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้นะครับอื้อหือเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง ช้อนอยู่ไหน หรือเอางี้ดีกว่า
นี่เดี๋ยวหั่นชิ้นเลยแล้วก็กัดเลย
นี่อ่ะ ว่าจะหวานไหม
ซัดไปเลยสวะเลย
ดิวว่าน่าจะหวาน
โห
อืม
อืม
หวาน อืม หวานนะทุกคน หวานจริงนะคุณอินเอาเปล่าเดี๋ยวให้ลอง ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไงวะ
แล้วก็หั่นแบบเมื่อกี้ไงที่เดียววันนั้นอ่ะ
อ่ะ ให้อินลอง
ไอ้จะทำไมอ่ะ
อ่ะ ก็กัดไง ลองกัดเออ
กัดเลยเหรอ
กัดเลย
เอออร่อย
ใช่หวานจริง
เฮ้ยหวานมากเฮ้ยหวานจริงเลยอะหวานอร่อยอะ
แล้วเนื้อฉ่ำดูทุกคน เนื้อฉ่ำมาก
อันนี้คือหวานแบบอร่อยเลยนะ
เอาชิมอีก ชิมอีกให้รู้ว่าหวานจริง อืม นี่ครับดิวจะเอาแช่ตู้เย็น พี่ดูเนื้อแตงคุณ คุณตานิคมวัยเจ็ดสิบนะครับ นี่ คุณตาน่ารักมาก นี่แหละการขายของอะจริงใจกับลูกค้าคุณตาก็เลยได้สิ่งดีๆนะดิวว่า นี่
อืม
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผ่านไปอีก
อร่อย
ก็จะไปแบบดูคุณตาด้วย
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ดิวอะมองว่าแบบเสื้อผ้าดิวเยอะด้วย แล้วดิวก็แบบว่าอยากจะเอาเสื้อผ้าไปให้คุณตาใส่หล่อๆดีไหมมีเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าแบบกระเป๋าตังค์วันนี้ดิวเห็นกระเป๋าตังค์ของคุณตาแบบว่า
อืม
มันแบบ คือมันแบบนี่มากเลยทุกคนคือแบบเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้คุณตาด้วยพรุ่งนี้นะครับ
ได้
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิวแตงที่ได้ไปอุดหนุนมา
แตงโมนะครับแหน
แดงจริง ๆ ครับ ไปอุดหนุนคุณตาด้วยนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวไอ้
วัดห้วยใหญ่
วัดห้วยใหญ่อยู่ข้างวัดเลย แต่ไม่รู้ว่าคุณตาจะมาขายอีกไหม
ใช่ครับ
นะครับนี่เลย อร่อย อืม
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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย